ความเชื่อเรื่องเปรตเริ่มต้นมาจากความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่จะได้รับผลจากการกระทำหรือเวรกรรมทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเวรกรรมเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วถ้ากรรมดีเยอะก็จะไม่ต้องไปเป็นเปรตแต่ถ้ากรรมชั่วเยอะก็จะกลายเป็นเปรตที่มีรูปร่างลักษณะสูงเท่าต้นตาลผมยาวคอยาวผอมโซผิวดำท้องโตมือเท่าใบลานแต่ปากเท่ารูเข็มและเปรตเนี่ยก็จะหิวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่ากินอะไรไม่ได้จึงจะต้องมาขอส่วนบุญต่างๆด้วยการโผล่มาให้มนุษย์ที่มีกรรมดีหรือว่าบุญเยอะๆเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นเนี่ยทำบุญทำทานให้เปรตกินนั่นเองและนี่ก็คือความเชื่อเรื่องเปรตที่คนไทยเราหรือว่าศาสนาพุทธฮินดูซิกและก็เชนที่เขาเชื่อกันนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าความเชื่อเรื่องนี้ถ้าพูดถึงฝรั่งเนี่ยคือเขาเนี่ยแทบจะไม่เชื่อกันเลยแต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะทางฝั่งฝรั่งอ่ะเขาก็มีกลุ่มที่เชื่อเรื่องเปรตแล้วตามข้อมูลเนี่ยคือทางฝรั่งเนี่ยเขาก็มีตำนานเรื่องเปรตที่ไม่เหมือนกับความเscpไทยเราอยู่ด้วยซึ่งเจ้านั่นนั่นก็คือ scp หกเจ็ดแปดเก้า เปรตหัวลำโพงนั่นเองครับ ย้อนความกลับไปเมื่อประมาณยุค หกสิบ หรือเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ณ ตอนนั้นครับได้มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องเล่าหนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นเรื่องสยองขวัญที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าเข้าไปในป่าที่เปลี่ยวๆเลย คือเรื่องเล่านี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าได้มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งครับเขากำลังขับรถเดินทางสวีทฮันนีมูนกันอยู่ในทะเลทรายที่สหรัฐอเมริกาอยู่ จู่ๆพวกเขาเนี่ยก็ได้ขับรถมาถึงป้ายหลุมศพที่หนึ่งซึ่งพวกเขาเนี่ยเห็นว่ามันสวยดีก็เลยตัดสินใจจอดรถเพื่อที่จะลงไปถ่ายรูปแต่ทว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยลงจากรถมาแล้วก็เดินไปที่หน้าหลุมศพแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็พบว่าข้างๆหลุมศพมันได้มีเหมือนกับเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่แบบใหญ่มากๆนะซึ่งเจ้าเสาไฟฟ้านี้เนี่ยมันมีลักษณะเด่นอยู่หนึ่งอย่างที่แปลกๆนั่นก็คือเสาไฟฟ้านี้มันดูเก่ามันดูแบบไม่ใช่เสาไฟฟ้าที่ตรงๆแต่มันมีแบบแง่งเหล็กออกมาน่ากลัวมากและที่สำคัญคือบนหัวหรือว่าปลายยอดของเจ้าแง่งเหล็กเนี่ยมันมีลำโพงอยู่ครับแล้วเป็นลำโพงแบบ สองสาม ตัวเลยซึ่งพวกเขาก็งงว่าทำไมสถานที่ร้างแบบนี้ที่ไม่มีเสาไฟฟ้าต้นอื่นเลยไม่มีสายไฟเลยทำไมเสาไฟฟ้ามันถึงไม่อยู่ตรงนี้ล่ะแต่ในขณะที่พวกเขากำลังแบบโพสท่าเพื่อที่จะถ่ายรูปอยู่นั้นเนี่ยจู่ๆเสียงประหลาดมันก็ได้ดังมาจากลำโพงที่เสาไฟฟ้านั้นครับ ซึ่งทั้งคู่ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยก็เลยเลิกถ่ายรูปแล้วก็รีบขึ้นรถกะว่าจะขับรถออกจากที่นี่ทันทีแต่ทว่าเจ้าเสาไฟฟ้านั่นจู่ๆมันก็เริ่มขยับขึ้นมาได้และดูเหมือนว่ามันจะตะโกนเสียงดังเหมือนกับสัตว์ป่าที่กำลังคลั่งออกมาอย่างดังเลยหลังจากนั้นครับคู่สามีภรรยาเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือไว้แต่เพียงรถยนต์ของทั้งคู่ที่สภาพยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยครับและนี่นะครับก็คือตำนาน Siren Head ที่คาดว่าน่าจะเก่าแก่ที่สุดที่ผมพอจะหามาได้อะเนาะแต่ถ้าถามว่ามันมีตำนานอื่นเกี่ยวกับเจ้า Siren Head อีกไหม อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันมีอีกหลายตำนานเลยแต่ถ้าเกิดว่าเอาอีกเรื่องที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยคือเรื่องนี้ครับเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ณตอนนั้นครับได้มีชายคนหนึ่งนามว่านายชาร์ตนะเขาถูกพบในสภาพสะบัดสะบอมอยู่ในป่าอาคารซัสซึ่งคนคนนี้เนี่ยได้เล่าในสิ่งที่เขาเจอให้ฟังว่าในตอนแรกพวกเขาเนี่ยมากับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า คนเดินเข้ามาเที่ยวเล่นในป่าแห่งนี้แต่ทว่าหลังจากที่เดินเที่ยวกันไปสักพักเนี่ยจู่ๆเพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้หายไปทีละคนทีละคนจนหมดเลยแล้วก็เหลือเขาเพียงคนเดียวเดินในป่าแบบโดดเดี่ยวเดียวดายเลยครับซึ่งณตอนนั้นครับเขาก็งงครับว่าเพื่อนเขาหายไปไหนหรือว่าแบบหลงป่าหรือเปล่าก็เลยพยายามจะเดินหาแต่พอเขาเดินหาไปสักพักเนี่ยจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากเพื่อนของเขาครับซึ่งพอเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยเดินไปตามต้นเสียงเพื่อที่ว่าจะไปหาเพื่อนแต่พอเดินไปถึงต้นเสียงปุ๊บปรากฏว่าเสียงของเพื่อนเขาที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เสียงที่มาจากตัวของเพื่อนเขาแต่เสียงที่ได้ยินมันมาจากเสาไฟฟ้ายักษ์ที่มีลำโพงติดอยู่ด้านบนครับซึ่งเขางงมากว่าเอ้าเฮ้ยแล้วทำไมเสียงของเพื่อนเขามันออกลำโพงแบบนี้ล่ะด้วยความตกใจครับก็เลยยืนช็อกอยู่แป๊บหนึ่งแต่ในขณะที่เขายืนช็อกอยู่จู่ๆเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นอีกเมื่อจู่ๆเสาไฟฟ้านั้นมันเริ่มขยับโยกเยกเองได้ราวกับสิ่งมีชีวิตจนเขารู้ได้แล้วว่านี่ไม่ใช่เสาไฟฟ้าธรรมดาแต่มันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่เหมือนกับเสาไฟฟ้าแน่นอนทีนี้เนี่ยด้วยความตกใจครับเขาก็เลยวิ่งหนีออกมาแต่เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเนี่ยก็ได้วิ่งไล่ตามเขามาจนทำให้เขาเนี่ยพลาดท่าเจ้าปีศาจตัวนี้จนเกิดบาดแผลไปทั่วตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาพบเขาและเขาเนี่ยก็ได้โดนส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็รอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้นั่นเองก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตำนานที่ค่อนข้างน่ากลัวนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะต่างกับเปรตบ้านเราพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างพลังความสามารถแล้วก็ที่มาเนี่ยคือแม่งไม่เหมือนกันเลยครับคืออย่างเปรตบ้านเราเนี่ยตามความเชื่อของเราก็คือมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คนเราตายไปแล้วดวงวิญญาณไม่ได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็กลายมาเป็นเปรตเพราะเราทำชั่วตอนมีชีวิตไว้เยอะแต่ว่าเปรตหัวลำโพงเนี่ยคือประวัติที่มาแบบการเกิดของมันนะผมไม่เจอจริงๆผมเจอแต่ประวัติข้อมูลรูปร่างแล้วก็ความสามารถของมันเพียงแค่นั้นคือถ้าเกิดมาให้ detail แยกให้เห็นภาพเลยเนี่ยอะอย่างแรกเลยรูปร่างอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างเรื่องของส่วนสูงมากมายแต่ detail ร่างกายเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยอย่างเปรตบ้านเราเนี่ยก็คือเป็นคนผอมแห้งแต่ก็แบบไม่ได้ผอมติดกระดูกขนาดนั้นใช่ไหมแต่ก็ผอมมากอะแต่เปรตหัวลำโพงเนี่ยคือมันผอมครับแต่มันไม่ได้ผอมธรรมดาผอมแบบชนิดที่ติดกระดูกเลยแล้วบริเวณตามตัวเนี่ยก็ยังมีสายไฟระโยงระยางเต็มไปหมดและตรงส่วนหัวเนี่ยก็คือจะเป็นเหล็กทั้งหมดแล้วก็มีลำโพงติดอยู่ด้วยและในลำโพงนั้นน่ะก็ยังมีคมเขี้ยวมากมายแบบเป็นฟันคล้ายๆฟันฉลามอยู่อีกจำนวนมากอีกและส่วนตัวลำโพงเนี่ยก็ยังมีความสามารถพิเศษครับที่ยังสามารถปล่อยคลื่นเสียงรบกวนได้หรือจะปล่อยเสียงของคนที่มันกินไปแล้วเพื่อหลอกล่อเหยื่อให้เข้ามาติดกับก็ยังได้อีกเหมือนกันแต่ความสามารถพิเศษของเปรตไทยบ้านๆเราเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากตัวใหญ่แถมข้อเสียของมันเนี่ยก็คือปากจูพูดไม่ได้อีกส่วนนิสัยใจคอเปรตบ้านเราครับคือค่อนข้างที่จะรักสงบนะฮะถ้าเอาตามประวัติจริงๆนะไม่ทำร้ายใครหรือพูดตรงๆก็คือมันทำร้ายใครไม่ได้อะแต่ว่าเปรตหัวลำโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะนิสัยดุร้ายเลยแล้วมันก็ยังกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารอีกด้วยซึ่งถือว่าโหดมากๆเลยครับแล้วก็ความโหดของเจ้าเปรตหัวลำโพงเนี่ยก็ยังแยกได้อีกหลายสายพันธุ์เลยนะคือตรงนี้เผื่อใครไม่รู้ครับจริงๆแล้วเปรตหัวลำโพงอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแล้วก็สายพันธุ์เดียวนะแต่เท่าที่ผมไปเจอข้อมูลมามันมีแบบอยู่ทั่วโลกเลยแล้วก็มีสายพันธุ์มากถึงห้าสายพันธุ์เลยด้วยมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับสำหรับ Wood Siren Head ครับ Wood Siren Head หรือว่า Siren Head ร่างต้นไม้นะครับถือว่าเป็น Siren Head ที่มีรูปร่างลักษณะคล้าย Siren Head สายพันธุ์หลักเลยแต่จะมีส่วนที่แตกต่างก็คือมันค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่กว่า Siren Head ทั่วไปพอสมควรแล้วก็บนหัวเนี่ยก็คือจะมีลำโพงถึงห้าตัวเลยครับส่วนรายละเอียดทางกายภาพของมันนะครับจากบันทึกเขาได้บอกไว้ว่า Wood Siren Head เนี่ยพวกมันมักจะอาศัยอยู่ในบริเวณป่าเขาที่มีต้นไม้สูงโดยตัวพวกมันเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด ฟุตผิวหนังของพวกมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเปลือกไม้สีน้ำตาลส่วนแขนขาพวกมันเนี่ยก็เหมือนกับกิ่งไม้และต้นไม้เล็กๆที่แบบระโยงระยางเต็มไปหมดเลยแล้วมันเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษนะฮะที่สามารถยืนนิ่งๆเพื่อพรางตัวให้เนียนไปกับต้นไม้แล้วดักรอเหยื่อให้ตายใจก่อนที่จะสังหารและจับกินในที่สุดนั่นเองครับเท่านั้นยังไม่พอมันยังมีความสามารถในการเลียนเสียงที่ไม่เหมือนกับ Siren Head ตัวอื่นได้อีกซึ่งเสียงที่ว่านั้นก็คือมันเนี่ยสามารถเลียนเสียงสัตว์ได้ครับซึ่งจุดประสงค์ที่มันเลียนแบบเสียงสัตว์เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันต้องการที่จะล่อเหยื่ออย่างพวกนายพรานหรือคนเดินป่าให้เข้ามาในระยะโจมตีของมันหลังจากนั้นมันก็จะทำการโจมตีเพื่อสังหารแล้วก็จับมนุษย์พวกนั้นกินเป็นอาหารหรือถ้าเกิดมันไม่โจมตีมันก็จะใช้ความสามารถพิเศษของมันด้วยการใช้พิษสาดใส่เหยื่อเพื่อให้เหยื่อหมดแรงและตัวชาหลังจากนั้นมันก็ค่อยสังหารและจับกินในที่สุดนั่นเองครับ Ice Siren Head หรือ Blue Siren Head Siren Head สายพันธุ์นี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดกว่าสายพันธุ์อื่นพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างที่เล็กกว่า Siren Head ทั่วไปโดยความสูงของมันเนี่ยคือจะมีอยู่แค่ประมาณเจ็ดฟุตหรือสูงกว่ามนุษย์เพียงแค่เล็กน้อยแค่นั้นเองส่วนร่างกายของมันไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวหรือลำตัวเนี่ยก็คือจะคล้ายกับ Siren Head ดั้งเดิมทั่วไปอะแหละแต่ว่ามันจะมีลักษณะสีตัวที่เป็นสีฟ้าใสราวกับเพชรหรือว่าน้ำแข็งร่างกายของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งมากมือและเท้าของมันเนี่ยสั้นกุดเหมือนกับเท้าของสัตว์สี่เท้าโดยมันจะชอบอยู่ตามเกาะหรือบริเวณแหล่งน้ำที่มีเสียงน้ำไหลตลอดซึ่งถามว่าทำไมมันถึงไปอยู่ตรงจุดนั้นล่ะคำตอบเลยก็คือมันจะอาศัยเสียงน้ำกลบเสียงของมันในขณะที่มันดักล่าเหยื่อนั่นเองครับซึ่งบอกเลยว่าพฤติกรรมการล่าเหยื่อของ Siren Head สายพันธุ์นี้นะค่อนข้างที่จะเดือดมากๆเพราะเจ้า Ice Siren Head หรือว่า Blue Siren Head ตัวนี้เนี่ยเมื่อมันเปิดเผยตัวเมื่อไหร่เนี่ยคือมันวิ่งไล่เป็นหมาบ้าเลยฮะแล้วก็จะใช้เสียงทำลายโสตประสาทเพื่อทำให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยหนีลำบากอีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอความโหดของเจ้าตัวนี้มันยังมีอีกเพราะมันไม่ได้ฆ่าสิ่งมีชีวิตเพื่อกินอย่างเดียวแต่ ในบางครั้งที่มันล่ามนุษย์เนี่ยก็คือมันจะทำไปเพื่อความสนุกสนานและระบายอารมณ์เพียงเท่านั้นก็มีครับส่วนความสามารถพิเศษของเจ้าสายพันธุ์นี้เนี่ยก็คือเมื่อมันโจมตีเหยื่อแล้วร่างกายของมันเนี่ยก็คือจะปล่อยไอเย็นออกมาที่จะทำให้ร่างกายของเหยื่อตัวนี้ที่โดนไอเข้าไปเนี่ยหมดแรงตัวชาแล้วก็แบบบางคนก็แข็งทื่อไปเลยก็มีเหมือนกันครับ Dark Siren Head หรือ Multi Siren Head Dark Siren Head เป็น Siren Head อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่มีขนาดตัวแบบค่อนข้างที่จะทั่วไปเลยก็คือประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ฟุต แต่ว่ามันเนี่ยมีลักษณะจำเพาะตัวที่ไม่เหมือน Siren Head ตัวอื่นอยู่นั่นก็คือ Dark Siren Head เนี่ยจะมีลำโพงติดอยู่ที่หัวเนี่ยหกถึงแปดตัวเลย โดยมันจะมีฟันสีขาวที่บิดเบี้ยวอยู่ในปากเต็มไปหมด และสามารถหมุนหัวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยด้วย ดังนั้นเวลามันใช้เสียงทำลายโสตประสาทของเหยื่อของมันเนี่ย ก็คือมันจะสามารถกระจายพลังเสียงทำลายล้างไปได้เป็นวงกว้างมาก และมันเนี่ยก็จะสามารถจัดการเหยื่อได้ทีละหลายๆคนในครั้งเดียวเลยนั่นเอง ส่วนความสามารถพิเศษของมันเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปีนป่ายที่สูงได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็อิสระแถมกระโดดไกลด้วย นั่นเลยทำให้มันเนี่ยเลือกที่จะอาศัยอยู่ในตัวเมืองที่สามารถปีนป่ายตึกหรือกระโดดได้อย่างเต็มที่ และตัวมันเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติหนึ่งที่เหมาะแก่การอยู่ในเมืองตอนกลางคืนมากๆ นั่นก็คือเรื่องของร่างกายของมันเนี่ยคือมันจะเป็นสีเข้มดำฮะซึ่งสีร่างกายที่เป็นสีเข้มดำนี้มันเลยทำให้มันเนี่ยสามารถพรางตัวในตอนกลางคืนได้ทั้งในเงามืดในมุมอับต่างๆได้อย่างดี และนั่นเลยทำให้มันกลายเป็นปีศาจในตอนกลางคืนที่น่ากลัวมากๆเลยนั่นเองครับ Blood Siren Head Blood Siren Head หรือว่า Siren Head เลือดนะฮะ เป็น Siren Head สายพันธุ์ที่มีขนาดตัวใหญ่มากกว่า สี่สิบ ฟุต หรืออาจจะเป็น Siren Head สายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ มันมีร่างกายที่ผอมแห้ง ส่วนสีผิวของมันเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็จะมีเลือดไหลแบบตามร่างกายอยู่ตลอดเวลา โดยที่เลือดที่ไหลออกมาจากตัวมันนั้นเนี่ย จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเขาบอกว่าเลือดนั้นไม่ใช่เลือดจากทางร่างกายมันนะ แต่เลือดที่ออกมานั้นมันคือเลือดของมนุษย์ที่มันกินเข้าไปครับ ซึ่งเจ้า Siren Head สายพันธุ์นี้เนี่ยคือมันจำเป็นต้องมีเลือดมนุษย์อาบร่างกายอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่าร่างกายของมันเนี่ยแห้งและขาดเลือดไม่ได้ เพราะถ้ามันไม่ได้อาบเลือดอยู่ มันก็จะสูญเสียพลังชีวิต แล้วก็แห้งตายในที่สุดนั่นเอง Shadow Siren Head หรือ Ghost Siren Head สำหรับ Siren Head สายพันธุ์สุดท้ายนี้นะครับ หรือว่าเจ้า Shadow หรือว่า Ghost Siren Head เนี่ย คือมันเป็น Siren Head ประเภทที่ค่อนข้าง unique มาก คือลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้เนี่ย มันมีหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นเลย นั่นก็คือร่างกายของมันครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเงาหรือว่ากลุ่มควันที่ลอยอยู่เหนือพื้นดิน ซึ่งมันสามารถหายตัวแล้วก็ลอยตัวได้อย่างอิสระ นอกจากนี้มันยังสามารถ teleport ตัวเอง หรือว่าหายตัวได้ในพริบตาไปยังจุดนู้นจุดนี้ได้อย่างอิสระอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ มันยังสามารถเดินทะลุวัตถุหรือผนังต่างๆ ได้หมดเลย นั่นเลยทำให้มนุษย์ที่ตกเป็นเหยื่อของมันเนี่ยหลบหนีมันได้ยากมากๆ เพราะไม่ว่าจะหนีไปไหนก็ตาม คือมันแทบจะสามารถตามไปได้ในทุกที่เลยครับ แต่ว่า Shadow Siren Head นี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็น Siren Head สายพันธุ์เดียวที่ไม่ได้ใช้เสียงทำลายโสตประสาทคนจากลำโพงบนหัวนะ แต่ว่าเสียงที่มันใช้เนี่ยคือเมันใช้เพื่อสร้างความกลัว แล้วก็หลอกหลอนให้เหยื่อเนี่ยหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา จนบางทีเสียงนั้นเนี่ยถ้ามันฟังมากๆจนฝังลึกเข้าไปในหัวเนี่ยมันก็จะทำให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกทนไม่ไหวสุดท้ายเหยื่อบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการคลุ้มคลั่งจนกลายเป็นบ้าประสาทหลอนไปเลยก็มีครับส่วนที่มาของ Siren Head สายพันธุ์นี้นะครับว่ากันว่า Shadow Siren Head เนี่ยเป็น Siren Head ที่ teleport มาจากมิติอื่น นั่นเลยทำให้มันมีสภาพที่เหมือนเงา แล้วก็มีร่างกายที่แบบกระพริบกระพริบอยู่ตลอดเวลาราวกับว่าคลื่นในร่างกายมันไม่สมบูรณ์ แต่บางแหล่งข้อมูลก็บอกว่า Shadow Siren Head เนี่ยเป็นเพียงวิญญาณ Siren Head ที่ตายไปแล้ว และกลับมาหลอกหลอนมนุษย์ด้วยความแค้นที่มีต่อมนุษย์นั่นเองครับและนี่นะครับก็คือประวัติของ Siren Head ทั้งหมดตำนานแล้วก็รวมถึงสายพันธุ์ต่างๆ ที่ผมหยิบแล้วก็สรุปรวบรวมมาให้ทุกๆคนฟังนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ฟังไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะแล้วก็ถ้าเกิดลองจับสังเกตดูดีแล้ว Siren Head แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีจุดอ่อนเป็นของตัวเองเนาะอย่าง Wood Siren Head Siren Head ไม้เนี่ยอ่ะไม้แพ้ไฟใช่ปะจุดไฟเผาป่าก็จบแล้วถูกไหมต่อมา Ice Siren Head ก็แพ้ไฟเหมือนกัน หรือไม่อาจจะเป็น Dark Siren Head อย่างเงี้ยถ้าโดนแสงสว่างเข้าไปก็อาจจะแบบไม่ชอบก็ได้ หรือจะเป็นแบบ Blood Siren Head ถ้ามันไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงในร่างกาย มันก็อาจจะตายได้เช่นกัน หรือจะเป็นตัวสุดท้าย Ghost Siren Head ถ้ามันโดนแสงเหมือนกับ Dark Siren Head มันก็อาจจะตายได้เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าเอาจริงสัตว์ประหลาดพวกนี้ค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยแบบมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ได้ดูโอเวอร์เวอร์วังอลังการเกินไป ต่อให้มันจะเป็นเรื่องแต่งก็ตาม ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องบอกทุกคนตรงๆนะฮะว่าผมคิดว่าเรื่อง Siren Head เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแต่งแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นแหละ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนนะครับฟังเป็นความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ก็ไม่ได้อยากให้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดหลายๆคนชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องราวหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยละกัน แล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ